แต่มันดีมันบ่ต้องใส่ล้างน้ำบ่ต้องใส่หยังเนาะมันบ่มันอัน
มันทน
สวัสดี
นี้พัง
กว่านั้น
ครับ
ง่าย
ด้วย
อยู่กับผมสมคิดคนบุรีรัมย์ช่อง YouTube นะครับ
มันบ่พังง่าย
มื้อนี้ครับสิพามากินข้าวเที่ยงครับผม
เปิดแอปปิดประตูรำคาญในโซมา
ตำบักหุ่งกับข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียว มาเด้อมาเด้อมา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 กินข้าวกินข้าว กินข้าวแล้วไปเฮ็ดงาน กินหยังก่อนครับนี่กินลาบเนาะ กินลาบคำใหญ่ๆ กินคำใหญ่ๆแล้วเขามาเบิ่งหลายๆเด้อครับเขามาเบิ่งแล้วก็ติดตามนำกดติดตาม นี่ครับลาบลาบ แซ่บครับผม กินเลยครับกินเลย อื้อหือ แซ่บครับ เอาสายออกกล้องนะ
โอ้
เอาออกกล้องแล้ว
บ้าบ้าบ้าเว้ย ก็กินไปอะไร ไอ้มันนั่งหัวเราะ
มามาเฮามามามา ลองจำปลาทูเค็มเลยเบิ่งนี่มันแซ่บบ่เนี่ย ปลาทูเค็มนะครับนี่ ลองเบิ่งโดนๆกินเทื่อ กินคำยังไงเลยมันยังแซ่บ
เอาไปใหญ่ๆเลยเอ้ามันจะไปไหน ไปไหน ไป ไป ไปละไป
บ่ได้ถ่ายเห็นหน้านะครับบ่มีคนถือกล้องให้ครับ
เอาพา
อันนี้เป็น นี่ก็เป็นไอ้ ต้มหมูครับใส่เห็ดครับใส่เห็ดเข็ม แซ่บครับผมแซ่บ
เออออกเลยจะได้
กินคำใหญ่ๆเลยครับเนี่ย คำใหญ่ๆเลย
โอ้ยรำคาญไอโซ
กินแล้วครับผม
ทุบหัวมึงไป
มันห่วงบ้านน่ะพี่มัน
อื้อหือ
ใครมาไม่ได้อะไรไม่ได้เลยแตะไม่ได้เลยบ้านมันน่ะ
เอา
ไปเข้าบ้านเข้าห้องมาเร็วๆเนี่ยยัง
คิดเลย มามามา
ห่อน
เร็ว จ้า จ้า
ยัง
มาเร็ว
หนวกหู
ไอ้นี่ เสียงมึง
มาครับกินตำบักหุ่งบัดนี้
ยิ่งแต่แหลมๆอยู่ ถามดิเจ้าของ
ไม่เห็นหนูหรอก
อืม
พ่อแม่ถ่ายคนอื่นเดี๋ยวหนูฟ้องนะ
ครับ
ปลาทูเค็มมันบอกว่าจ้ำปลาทูเค็มคำใหญ่ๆเลยเนี่ยเหรอ
เอากินปลาทูเค็มให้เบิ่งหน่อยมันคำยังไงนี่แล้ว กินให้เบิ่งหน่อยกินให้ FC ได้เบิ่งนะ
มากินเบิ่งดิล่ะเข้มสิตายห่า
อยู่จังหวัดใดบ่เคยกินครับเดี๋ยวมากินเอาเด้อนี่
แต่มันมีน้ำตาลใช่ไหมไอ้ใส่น้ำตาลเข้าไป
ปลาทูเค็มอยู่บุรีรัมย์แซ่บแซ่บ <laughs> นี่แหละครับทายเป็นตัวของเจ้าของ
แซ่บอีหลีเนาะ
แซ่บคักแซ่บแน่ครับ
แสบจนเข้ม
แซ่บจน
เออไอ้โทมันกินปลาทูแก
อย่าให้มันกินพี่
แล้วขนมันหล่น
อย่าให้มันกิน
อ๋อ ไม่เอาแล้วพอแล้ว แต่มันก็มักจริงๆนะไอ้นี่เนาะ
ห้ามให้มันกิน
ไม่กินแล้ว ผลหล่น
มันจะเป็นขี้กาก
มันเป็นการถ้ามันจะเป็นไตนะ
เป็นขี้กาก
มองคนนั้นทีมองคนนี้ทีการเดียวให้กู
ไม่ให้ไม่ให้
ไม่กินแล้ว
ไม่เป็นไรเนี่ย หมูให้มัน นั่นแหละของมันเนี่ย อีกอันหนึ่ง
นี่อ่ะ
คนก็กินหมาก็กินเด้อครับเนี่ย
คิดเอาเองเด้อ
มาเด้อครับเด้อ FC ผู้ใดกำลังกินข้าวมากินข้าวพร้อมกันครับนี่
นี่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวนี่ก็มีไม่เอาไปอุ่นเหรอ
กินข้าวเที่ยง กินแล้วสิได้ไปธุระครับผม
แข่งกับคนเลยนะ
เอาอะไรไปอุ่น
ข้าวเหนียวไม่เอาใส่
อันนี้ของมัน
มันกินไหมนะ
กิน
ถ้ามันกินน้ำหมูก่อนเดี๋ยวไปให้มัน
ให้กินไม่ได้หรอกของพวกนี้
มัน
เป็นขี้กาก ผลมันจะหล่น
ของดองนะ
เค็มจน
เค็มแล้วผสมไอ้ผสม ไอ้มันก็กินอะไรเปลี่ยนๆเนาะ
อืม มันเบื่อ
ของ โอ้เยี่ยม อ่ะหมดแล้ว
อย่าตายกินข้าวเหนียวแปลกๆเลย กินข้าวเหนียวแปลกทั้งซ้อนทั้งจาน
ว่าพี่จะตักอันนี้ไง ต่างหากไง
นี่
บางทีพี่โมโหหลายพา ตักน้ำราดตักกินมัน
เดี๋ยวไก่จิ้มสิแล้วก็
เฮ้ย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมมึงเห็นแบบอะไรวะ
บ่บ่บ่
อย่าติดหลาย
เห็นไหมเขาเห็นแบบอะไร
เขาเบิ่งมันจะเป็นปัญหา
อย่าซิดหลายนะ
เห็นไหมเห็นไหม
มันไม่เป็นหรอกทำท่าซื่อ
เอาก็อย่าออกเสียงซะเนาะเออเห็นไหมเออนี่แหละ นี่แหละครับ สมัยแต่ก่อนคนนั่นคนโบราณเขาก็กินอย่างนี้แหละครับ ปลาทูตัวหนึ่งกินอยู่3 เดือน เพราะว่าจ้ำแล้วก็สลิดออกนะ อันนี้ผมเปรียบเทียบแล้วครับอย่าไป เป็นขอวิจารณ์นะครับ
อย่าไปดราม่า
ประหยัดประหยัดยุคประยุทธ์
ตอนนี้ยุคประยุทธ์นะต้องประหยัดไว้ครับ จ้ำแล้วก็ต้องสลิดออก
ยังไม่ออกประยุทธ์หน่อย
นี่ผมเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ วิธีเฮ็ด
เอาปั้นใหญ่ๆเลย
โอ้ปั่นไงวะเดี๋ยวค่าข้อ ก็จำมาทีนี้จำเดี๋ยว จำแล้วก็สลิดออกครับนี่สลิดออกสิ
ซิดซิดเกินซิดบ่แม่นสลิด
บอกว่าอย่าซีดอย่าซีดไอ้นาทีไหน ก็มันบอกจริงมันกินต้องตามหนกอย่างเงี้ย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ FC คนไหนที่เข้ามาดูนะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ กดติดตามด้วยนะครับ
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ
สำหรับคลิปนี้ bye bye ครับ สวัสดีครับ
จะเอาอีกมัน